มาดูบรรยากาศของการขายเสื้อลายดอกกันบ้างนะครับ
เมื่อกี้คุณชนิตาก็ใส่นะคะเสื้อ <laughs> ค่ะ
เออใส่แล้ว สวยนะ เออบรรยากาศตามร้านจำหน่ายเสื้อลายดอกนะครับในตัวเมืองขอนแก่นในตอนนี้เนี่ยนะครับก็พบว่าทางร้านขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับทางร้านเขาก็ได้นำเสื้อลายดอกเนี่ยมาให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันแล้วนะครับโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยก็จะมีเสื้อที่ได้มีการออกแบบสีสันสดใสครับมีลวดลายดอกดอกไม้สวยงามให้เลือกนะครับจากการสอบถามลูกค้ารายหนึ่งก็บอกว่าตนนี้มาซื้อจากร้านขาประจำแล้วนะครับจำนวนสามสิบตัวเพื่อนำไปฝากลูกหลานหมู่ญาติมิตรพี่น้องที่บ้านนะครับไว้ใส่เป็นทีมเพื่อเล่นสงกรานต์กันนะครับ
อ่านะคะก็ลูกค้าคนนี้ก็ยังบอกนะคะว่าสาเหตุที่มาเลือกซื้อช่วงนี้แต่เนิ่นๆก็เพราะว่าจะได้ลวดลายที่ถูกใจโดนใจแล้วเกรงว่าของถูกใจจะหมดซะก่อนต้องรีบมาซื้อคือราคาไม่แพงด้วยนะคะจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทไปจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทตามขนาดทั้งเสื้อผู้หญิงผู้ชายในขณะที่บางร้านก็บอกว่าปีนี้รู้สึกจะเงียบเหงาแต่ยังหวังว่าใกล้ถึงสงกรานต์จะมีความคึกคักกว่านี้ก็เป็นอีกสีสันหนึ่งนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของไทยเราค่ะ
อืม อืม